สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านนะครับผม ถึงเวลานะครับ เด็กๆรับประทานอาหารกันโอ้โหไม่ต้องห่วงครับ สุดบรรยาย <laughs> สวัสดีนะครับตอนเย็นๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมนะ ที่ยังให้กำลังใจและก็ติดตามกันมาตลอดนะครับผมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีตอนเย็นๆกับเด็กๆนะครับ อิ่มยังอิ่มยังฮะ อิ่มยัง เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปฉีดน้ำก่อนเปิดน้ำก่อนเนาะล้างบ้านให้น้องก่อนเนาะครับผมสวัสดีทำไมมาป่านนี้
มีหญ้าด้วย
ฮะ
มีหญ้าด้วย
FC นะครับผมเดี๋ยวไปจัดการเด็กๆก่อน โอ้ยทำไมมาป่านนี้ จำได้นะครับ จำได้นะครับว่าเป็นใครผู้ใดนะครับผมเนาะ ญาติบ้านก็มีปันอ่างนะครับบ่าวต้นป้าวันต้อนรับพอดีลุงเดียค่ะ เด็กๆอยู่นะครับ ค่ะเด็กๆอยู่ อิ่มกันยังอิ่มกันยังเดี๋ยวก่อน <laughs> ลุงไปเปิดน้ำมาลูกไปเปิดน้ำมาเนาะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดของน้องก่อน เอากับผมเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวพาเด็กๆไปวิ่งเล่นกันนะครับผมเนาะมาเร็วมาเร็วไปเร็วเดินเล่นก็ไก่กันเร็วทักพักเร็วลูกไปเร็ว โอ้ยังใหญ่ไปคาบอะไรมาวิ่งใกล้ถึงข้อไก่ก่อนเร็ว ไม่เอาลงน้ำไม่เอามาเร็วมานี่มา ใครไปข้อไก่กันบ้างมาเร็ว เร็วใครอยากไปข้อไก่วิ่งตามมาเร็ว เร็ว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 ใครอยากไปข้อไก่มาเร็ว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  เร็ว เร็วเร็วเร็ว อยากไปข้อไก่มามาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเร็ว เร็ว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  ไปเร็วไปไปไป นะครับธรรมชาติแดดร่มลมตกแล้วนะครับผมเนาะ ยามเย็นๆ นะไปไปไปเดิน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  มาเร็วมามามา มาเร็ว เออเออไป ไปไป ไปไปไม่เอาไม่เอาตัวนั้นไม่เอา ไม่เอา มาเร็ว วันนี้ไก่ไม่ต้องนะครับ เพราะว่าตอนเที่ยงลุงเดียเอาให้เยอะแล้วนะ นี่ของปูไม่เอาแน่แน่แน่มันไวจริงๆมันไวจริงๆเว้ย อะ อ้าวหายทั้งคู่อ้อ มันไวจริงๆนะ ง่ายได้ ข้าวไม่ต้องแล้วนะก็เปลือกพอตอนเที่ยงผมให้ไปเยอะ เรียบร้อยหมดแล้ว <laughs> ไปไปเดี๋ยวไปไปเราให้ปู่กลับบ้านก่อนไปไป ไม่งั้นเด็กๆวุ่นวายไปไปเดินเล่นไปไป วิ่ง เร็ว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  ไม่ลงเล่นน้ำไปเร็วเดิน เร็ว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  ไปหาพี่ตูหลูดีกว่าไปหา อาตูหลูดีกว่าไป ไป ไปเร็วไปเที่ยวบ้านตูหลูไปไปเที่ยวบ้านอาตูหลูสักแป๊บไป ไปเร็วไปเดินเดินเดิน ลุยลุย ลุยลุย ไปแล้วไปแล้วใครไม่ไปไปแล้ว เอ้ยใครไม่ไป ใครไม่ไปไปก่อนแล้วเออไปก่อนแล้ว โอ้ ไปแล้วไปแล้ว เออไปแล้ว นำหน้าก่อนเลย นี่มา นี่นี่ โอ้ มา ไปเดินเร็ว มาเร็ว สามแยกครับงงว่าจะไปทางไหนดี ไปเดี๋ยวไปเอาอาหารให้พี่ตู่หลูนิดนึงไป มาแล้วไปวันนี้ไป ให้อานะไม่ใช่พี่อาไป เดินลุย เราต้องลุยไปให้ถึงใกล้นิดเดียวแล้ว เร็ว เร็ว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 ใครถึงก่อนเร็วเร็วเร็ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหใกล้ถึงยัง เอาเดินเร็วไป เดิน <laughs> ไปเร็วไปไปไปเออวิ่งเลยวิ่ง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 ไป เออไปไปไปเออไป พี่ตู่หลูไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว อาตู่หลูไปเที่ยวอีกหรือเปล่าไป เนี่ย ไปเร็ว คือเริ่มจะไม่คุ้นที่ครับผมพอเริ่มไม่คุ้นที่ปุ๊บเกือก็คือ จะคอย <laughs> เอาไปไปไปเร็วเอาไป เร็วเร็ว อาตูลู อยู่หรือเปล่าเจ้าของบ้าน อ๋อนี่ เจ้าของบ้านอยู่นี่ อย่าทำหลานนะลูกนะ มาเร็วมา เดี๋ยวแล้วให้เด็กๆสำรวจก่อน ให้เด็กๆสำรวจก่อน อาตูลูทำอะไรทำนั่นน่ะทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะไปขึ้นบ้านได้แล้วไปเร็ว อ่ะ เด็กๆเด็กๆยังไม่เห็นนะครับ เด็กๆยังไม่เห็นพี่ตูลูซุ่มอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปซุ่มทำไมตรงนั้นน่ะทำไมไม่ขึ้นบ้านน่ะ ฮะ ฮะ เดี๋ยว ตูลู ตูลู ทำไมไม่ขึ้นบ้านนะ ไปซุ่มอะไรตรงนี้อ่ะ อาหารมีนะครับบ่าวตูนใส่ไว้ให้นะครับลุงเดียก็ใส่ไว้ให้อีกนิดกันนี่ เห็นแล้วนะครับอาตูหลูเนาะ พาเด็กๆมาสำรวจเนาะ ไปถ้างั้น ตูหลูแอบซุ่มอยู่แล้วไป ไปไป นู่นครับเด็กๆไม่ใช่เห็น ไปหญิงเล็กไปกลับบ้าน ไป ไปเร็วไป ไปแล้วนะตูโลนาถ้างั้นน้องซุ่มนะซุ่มอยู่นั่นนะนะไป ไปเร็วไป ไปเดี๋ยวมันมืดไป มาดูอาตูหลูมีข้าวกินหรือเปล่ามีไป ไป งั้นเราเข้าบ้านไป ไปเร็ว ไปเดินเร็ว เร็ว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  เอาเร็ว เอาเร็ว เอาเร็ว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  เอาเร็ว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  เนี่ยกับเด็กๆเนาะ กอบโกยความสุขกันให้เต็มที่นะครับเด็กๆวันหนึ่ง ตัวเองก็ต้องแยกย้ายไปเจริญเติบโตกันเนาะ <laughs> เอา ดูมันเร็วเดี๋ยวมันเล่นกันดูดิ ดูดิ มันเหลือเกินทั้งคู่เลยไป ดูมัน ดูมันดูทั้งคู่เลยนั่นไปเล่นลงเล่นน้ำอีก ไปแล้วตรงนั้นไปแล้วไป ไป <laughs> เอาไหนทางกลับบ้าน ไหนทางกลับบ้านไหนซ้ายขวาทางไหนเลือก นั่นก็ดี ซ้ายหรือขวา เลือกใหม่ดิ เร็ว ดมกลิ่นให้ดีก่อนเร็วทางไหนกันแน่เอ๊ะ มันสามแยกนี่อะทางไหนกันแน่ สรุปมาทางนี้ <laughs> โอ้โห ตามไม่สู้เด็กๆ ไม่ทัน อ๋อ ทางนี้เหรอ ไป ทางนั้นไป ไป มืดแล้วไป มันไปได้อะไรอีก ไปเร็ว วิ่ง วิ่ง วิ่งเร็ว เอาไปลูกไป เข้าบ้านเร็ว ไปเร็ว เออ เห็น เอา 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 เมื่อถึงเวลานะครับผมเนาะ เด็กๆ ก็ต้องแยกย้ายกันไปเจริญเติบโต ไปสร้างชีวิตใหม่ของตัวเองนะครับ กับพ่อกับแม่ กันนึกถึงก็ใจหายนิดนึงนะครับ เกิดมาจากท้องเดียวกันก็แยกย้ายนะครับผม เขาไม่ได้รับรู้ไม่เหมือนคนนะครับผมเนาะ สัญชาตญาณ แต่คนก็ยังได้รู้นะ ก็แยกย้ายไปสร้างชีวิตสร้างครอบครัวนั่นแหละครับคน แต่ก็ยังรู้ว่าพี่น้องอยู่นั่นอยู่นี่นะ แต่วันนี้ก็ไม่รู้ครับ ก็เอาเป็นว่าชีวิตเขานะครับ เกิดมาแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ จนสิ้นอายุขัยแล้วจะขาดชาติหน้าก็มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของน้องนะครับ ลุงเดียร์อวยพรน้องทุกตัวนะครับ ทำคลอดเองมากับมือนะครับผมเนาะ จับเช็ดสารพัด ทั้งแม่ดีดีเลีย ทั้งลุงเดียร์เช็ดเนาะ ทั้งเช็ด นี่ก็ครั้งหนึ่งนะครับ ทำให้เด็กๆ ก็ได้มีชีวิต ได้เกิดมานะครับ โลกใบนี้ ก็ขอให้น้องๆ มีความสุขกันนะลูกนะ ไปบ้านดีกว่าไป จะเล่นอีกสักแป๊บนึงเหรอ ฮะ จะเล่นอีกสักแป๊บนึงเหรอ ฮะ ฮะ มืดแล้วมั้ง มันมืดแล้วมั้ง เอา ให้อีกแป๊บนึง เอา ให้อีกนิดเดียว เอา เออ มันมืดแล้วมั้ง ไป มืดแล้วมั้ง เออ ไป เข้าบ้านดีกว่า ไป ถ้างั้นไป ไป อิ่มยังอ่ะ อิ่มยังอ่ะ เล่นกันอิ่มยังอ่ะ ฮะ อิ่มยัง โอ้ ดูพุงกับน้องเข้าบ้านเลยนะครับ แต่พี่ โอ้ ฟ้าร้องครับ แน่ แต่พี่รู้มากครับผม รู้มาก ดู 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 รู้เรื่อง มาเลย มาเลย ไม่ต้องวิ่งหนี มาเร็ว ไปอยู่กับน้องไป ฟ้าร้องแล้ว ไป ไป กลับบ้านมาเร็ว มา เร็ว ดู ดู มาเลย มาเลย แน่ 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 รู้อีก นู่นน้องเรียกแล้วนู่น มาเร็ว มา ดู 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 มาเลย ดู ดู เข้าบ้าน <laughs> อย่าให้มันเกิน อย่ามารู้มาก ไป โอ้โห มันมืดแล้วลูก มันมืดแล้วนะ นู่นน้องเรียกแล้วเห็นไหม อย่าลูก โอ้โห เปิดประตูเองเรียบร้อยครับ FC เรียบร้อย เอาครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ FC พอแล้วลูก พอแล้วเนาะ เออ ละ เล่นในบ้านนะ มันมืดแล้วลูก นะ แล้วฟ้าก็ร้องด้วย เออ เนาะ ค่อยเล่นใหม่พรุ่งนี้เนาะ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวลุงเดียร์ปิดสรงทะเรมนะครับ กันยุงกันได้น้องๆ ก่อนนะครับ ดูครับ ทำท่าฟ้าร้องขึ้นมานะครับตะกี้ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามช่องลุงเดียร์ด้วยนะครับ แล้วก็ป้านางป้าวันบ่าวโทนนะครับ ทีมหลังบ้านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม